ไปขึ้นทางบันไดลูก เป็นไรอะลูก
หนักปะ
หนามตรงไหนอีกหนู
ในรองเท้า
ไม่มี
เทเอา
ไม่มีนี่ไม่มีเลยนี่ หนูก็เท้าหนูแหละหนูไม่ได้ใส่รองเท้าเมื่อกี้ หมดละไม่มีละหนูไพลินไปปีนขึ้นแล้วหนู
ระวังตกไอ้ชอบ
นับ1 2 3ไปอย่าผลักน้องนะลูก1 2 3เย้
จ๋า
อ่ะพี่นับ1 2 3ไปเอ้ย ช้าเล่นช้าอีกเนี่ยไปเล่นเพื่อนน้องหน่อยเร็ว นั่งคนละข้าง
ด้วยอ่ะเนี่ย
ไปนั่งคนละข้างลูก
แม่
จ้ะ เดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้นะ
พี่หยก
โยกเยกเอ้ยไม่ขาดเหล็กอย่างสูงเลย
ของแม่ขาดไหม
ไม่ขาดหรอกลูกครับ